สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M1 วันนี้เสนอตอน มายามช่างตัดผม ช่างเหี่ยวครับ มือตัดผมระดับเซียนครับ
มือโปร
มือโปร อดีตเป็นทหารพรานครับผม
มือโปร มือโปร มือไข่
มานี่หล่อทุกคนครับ ขี้ร้ายไปได้ทำมาให้ เสี่ยเหี่ยวตัดผมให้นี่หล่อปิ๊งเอาไว้ทุกคนครับผม นี่ครับสภาพอันหม่องนี้ก็เป็นหม่องเฮ็ดอาหารของเจ๊ครับ อาหารตามสั่งครับ แซ่บครับ มีทุกอย่างครับผม ตับขมต้มแซ่บสารพัดแนว โทรสั่งก็ได้ ก็เฮือนเศรษฐีนีนะครับ มาเด้อครับเด้อ ตัดผมมาช่างเหี่ยวครับ บ่ธรรมดานะครับ ต้องจองคิวเลยสิบอกให้ ธุรกิจเพิ่นเยอะครับผม ไผมีวาสนาได้ตัดนำเพิ่นนี่ ห้วย ถือว่าเพิ่นน่ะฟลุก เป็นโชคดี เออ ใครๆก็ถืกเลข
ดวงดีกว่า
แม่น ภาษาจีนว่าจั่งใด๋หั่นน่ะ
ตัดผมชายครับ
เออ บ่จักนำดอก ใช่ๆ เจ้าบ่ไปโลด พู้นล่ะครับ ฝีมือโกนหนวดครับ รับอาชีพครับ ครับผม ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ